คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ สรุปแล้วครับสรุปแล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก็สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างสวยงามครับสวยงามตระการตา ถ้าท่านได้อยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มของเราก็คงจะดีไม่น้อยนะครับ KTV Channel นะอาจารย์ลีโอลิชแนะนำตัวก่อนนะครับ เมื่อเย็นที่ผ่านมาออกมาแล้วครับเจาะลึกกับฮานอยธรรมดา 8 มิถุนายน เลขล่างครับเราเข้ามา ทั้งวิ่งล่างทั้งเลขล่างเลยครับเลข8นะครับแล้วก็18ผลการออกเนาะ ผลการออก 860 18 จะเห็นว่า ชุดนี้ครับ18นี่เข้ามาในตำแหน่ง2ตัวล่าง วิ่ง8นะแล้วก็18กระทบชนกับ บินกระทบชนร้อยสูตรก็เข้ามานะไอ้นี้เป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวเรามาดูสรุปกัน แล้วจะมีสูตรเก่าเล่าใหม่1สูตรวันนี้นะ ส่วน2ตัวล่างเดี๋ยวเอาไปอีกคลิปหนึ่งไปสรุปพร้อมกับ3ตัวบนแล้วกัน เราจะมาคำนวณตอนท้ายวิ่งล่างนะวิ่งล่างเลข8เนี่ยเข้ามา860 18นะสวยงามนะ ไม่สวยธรรมดานะเนี่ย2ดาวแล้วเนี่ยต่อไป3ดาวนะสูตรวิ่งล่างเข้ามาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยถ้าวิ่งล่างเข้านี่ครับ860 18นะโอ้สวยงามเลยแหละนี่แหละ เข้ามาในตำแหน่งวิ่งล่างนะ สูตรนี้ต่อไปก็3ดาว7งวดวันที่9พรุ่งนี้ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาคำนวณกันสูตรนี้เนาะ และอีกคลิปหนึ่งเราก็ถึงมาสรุปรวม3ตัวบน2ตัวล่าง แต่ที่ว่าอาจารย์เสียงดังฟังชัดอย่างนี้แสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษ เพราะฉะนั้นเอาไป1แชร์ <laughs> 1 Subscribe ไลค์แชร์ได้ไหมครับเอาละถ้าไม่พิเศษจริงๆก็กด unlike คืนเลยได้เลยนะ นี่มาแล้ว เห็นชัดไหม นี่แผ่นที่อาจารย์ในนั้นไว้นะ เริ่มจากฮานอยพิเศษที่วางแนวไว้อยู่ในห้องไลน์กรุ๊ปเรานะ วันนี้3นอยนะบอกก่อน3นอยบทสรุปคลิปนี้3นอยเข้า3นอยเลยนะ ฮานอยพิเศษก็เข้าฮานอยล่างปกติก็เข้าฮานอย VIP ก็เข้าฮานอย 4D ยังไม่รู้ยังไม่ออกตอนนี้อาจารย์อัดคลิปอยู่2 ทุ่มยังไม่ออกเป็นไงครับนั่นแหละถึงขอ1แชร์เอาละครับฮานอยพิเศษนะ2ตัวล่างเราเข้ามา4994เราวิ่ง9เนี่ยวิ่งมาดีถ้าวิ่งดีไม่มีปัญหาถูกไหมครับ นี่เลข9วิ่ง9พอวิ่ง9ปุ๊บมันก็มีปัญหามาจับคู่กับกระทบชนร้อยสูตรก็เข้ามา 9 9 4แนวเราที่เราวางไว้ จากพิเศษล่างเสร็จแล้วก็มานอยธรรมดาล่าง ตรงๆสวยงาม วิ่ง8เข้าไหมครับวิ่ง8ออกอะไร18เข้าเลขบนเราหลุด2อันเลยนะ เข้าแต่2ตัวล่างเอาละ8118ก็ยังเข้ามายังมีในแนวที่วางไว้ในแผ่นนะ1881นี่วิ่ง8นี่เรียบร้อยเลยครับ81นี่มี8มี1 81 18นี่ล่างเรียบร้อย2อย่างแล้วนะ วิ่งล่างแล้วปั๊บมานี่ทีเด็ดเราอยู่ตรงนี้ ตอนแรกอาจารย์ออกมาดีใจก่อนเพื่อนเลย4 5เลขตัววงด้วยนะวิ่ง4เข้าไหมครับ VP เข้าครับโอ้โหนั่นเลย4 5ตัววงอีกตัวเน้นด้วยนะ ยังไม่เท่าไหร่นะนึกว่าจะมีแค่นี้มันไม่ใช่แค่นี้สิ นี่มันออกอะไรล่ะ40845 40845โอ้โห ทันทีทันใดเลยวิ่ง4ทันทีเลย4 5 2ตัวล่างตรงๆ40 80นะ8008 2ตัวบน408 408 3ตัวบน2ตัวล่างเรียบร้อยนี่ผลงานของเราวันนี้นะ สวยงามครับสวยงาม เอาละ ก็ทราบที่มาที่ไปแล้วระบบสรุปเป็นไงครับวันนี้ ทำสูตรก็ดีใจนะครับทำสูตรได้เข้าก็ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลา มากมายในการเข้ามาเยี่ยมชมก็มีสูตรเข้ามาสวยๆงามๆบ้างในแต่ละวันเนาะ หายเงียบไป 2-3 วันเลยนะช่วงเมื่อกี้นี่เมื่อวานนี้เข้ามาดีอยู่เมื่อวานเข้ามาดีอยู่เมื่อวานเริ่มเข้ามาแล้ววันนี้นี่โอ้ยสมบูรณ์แบบถ้าอย่างนี้ทุกวันนี่เสร็จเลย สวยงามเลยนะ เอาเรามาดูวิ่งล่างแล้วกันเอาเราดูก่อนจะปิดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปทำสูตรวิ่งบนสูตรใหม่แล้วพรุ่งนี้เช้าถึงจะลง2ตัวล่าง3ตัวบนชุดสรุปให้ นะเราดูวิ่งล่างเด็ดๆเอาตัววิ่งเน้นๆก่อน สูตรฟ้าประทานพร2ดาวต่อไปก็อาจารย์เขียนเป็น3ดาวเลย สถิติ6งวดก็เป็น7งวด นะ ฟ้าประทานพร วิ่งล่าง ผลการออก86018ใช้สูตรยังไง นี่เราใช้หลักหน่วยบวกหน่วยล่าง2ครั้ง9บวก4บวก4เป็น17เดินหน้า1เป็น18ได้เลข8 8เป็น7เป็น15ได้เลข5 8กับ5ออก18 8 9หน่วยล่างนะสูตรเก่าเล่าใหม่ เอาจัดไปเลย ง่ายๆเลย หลักหน่วย หน่วยล่าง2ครั้ง บวก1บวก7 0บวก8เป็น8บวก8อีกครั้ง เป็น16เดินหน้า1เป็น17ได้เลข7 7บวก7เป็น14ได้เลข4รอผล วันที่9 มิย. 63อย่าลืมนะครับสถิติ7งวด3ดาววิ่งล่าง ฟ้าประทานพร เราได้เลข7กับเลข4ครับเอาลองไปคำนวณดูนะ หลักหน่วยพร้อมหน่วยล่าง2ครั้งบวก1บวก7ที่ชอบก็คือ3ดาวแล้วอยู่กับเรามา3งวด เอาละเริ่มไต่เต้าขึ้นแล้วติดดาวไปเรื่อยๆ9 มิถุนายน63เดี๋ยวเสร็จคลิปนี้อาจารย์จะไปทำชุดเล็กบนโอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า1 Subscribe และแชร์ครับสวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย